อืม สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะครับข้างนอก วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการป้อนอาหาร แล้วก็จะมาให้ดูนะว่าถ้านกแก้วซันคอนัวที่แบบ สามถึงสี่ เดือนนี้สามารถฝึกได้ แล้วก็ขี้เป็นที่นะเพื่อนๆแบบนี้ อืม จะให้เขาขี้บนส้วมนั่นเองทุกเช้าเขาก็จะจำได้ เขาจะไม่ขี้ใส่ที่นอนตัวเองเลยนะเพื่อนๆ
Wow.
ก่อนไปรับชมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาป้อนเสริมนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปป้อนเสริมเราก็จะไปชงอาหารลูกป้อนก่อนนะเพื่อนๆ แต่ก่อนไปเอาอาหารลูกป้อนผมขอเอานิวเยียออกมาจากกรงนะ ดูผมจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นกรงของนิวเยียนะเพื่อนๆ จริงๆจะบางทีก็จะให้เบิร์ธเดย์นอนด้วย แต่บางทีก็ให้นอนตัวเดียวนะ ก็จะเงาๆหน่อยว่าเขาชอบแกล้งตัวอื่นอะชอบแกล้งตัวอื่นดูดิเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลย วันนี้ก็ขี้ค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนๆ เราก็จะไปทำความสะอาดด้วย นี่ไง เห็นไหม ดื้อมากๆเลยดูเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น นกแก้วหงส์หยกกับอ่า ริงเน็ตนะเพื่อนๆ ซึ่งนกแก้วริงเน็ตตัวนี้จริงๆอ่ะผมจะให้มาเล่นกับนิวเยียอยู่นี้ แต่ว่าวันนี้อ่ะที่ผมแยกออกเพราะว่าผมจะลองทดลองให้เขาไปแทะอาหารตรงนู้น เขาก็แทะได้แล้ว จริงๆให้โตกว่านี้ก็จะให้อยู่กรงเดียวกันกับนิวเยียนะเพื่อนๆก็จะเอาออกมาเหมือนกันจะเอาไปชงอาหารด้วย ค่อนข้างที่จะเสียงดังอยู่นะนกแก้วริงเน็ตแต่เห็นนิ่งๆแบบนี้เสียงดังอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ ตายแล้วจับมือเดียวโอ้ขอโทษมาเร็ว มาเร็ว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 ประตูจะหนีบแล้ว ปุ๊บออกโดนหางตืดอันนี้ก็จะเป็นน้องสุดท้องของเราสวยมากๆเลยเพื่อนๆดูดิ สามแสบของเราจะเป็นกรีนชีคซันคอนัวแล้วก็ริงเน็ตนั่นเอง แต่ตอนนี้ผมก็จะมาป้อนเสริมมาชงอาหารลูกป้อนนั่นเอง แต่ผมขอวางเขาไว้ก่อนนะอาหารลูกป้อนผมก็จะเทออกจากถุงมาใส่ใน อ่ากล่องไว้นะเพื่อนๆอ๋อไม่ใช่กล่องกระปุกไว้นะเพื่อนๆ แต่เราก่อนที่เราจะแกะใส่กระปุกเราก็ดูวันหมดอายุต่างๆ นานาเกี่ยวกับอาหารลูกป้อนนะเพื่อนๆ การที่อาหารหมดอายุนี้ น่ากลัวมากๆน่ากลัวในเรื่องของสุขภาพของลูกป้อนของเรานั่นเองเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำร้อนมาชงอาหารแล้วนะ เราก็จะใส่น้ำร้อนกับปริมาณของอาหารลูกป้อนที่เราจะป้อนนกแก้วของเรานั่นเองนะเพื่อนๆซึ่งนกแก้วริงเน็ตนี้ยังเป็นลูกป้อนก็จะป้อนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเพื่อนๆแต่เขาโตแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด ซีซีได้ เพราะว่าผมจะไม่ป้อนเต็มหรือจะไม่ป้อนน้อยจนเกินไปแต่พวกกินชีคหรือซันคอนัวนี้ก็แล้วแต่เขาจะกินประมาณ สามถึงสี่ ซีซีนั่นเองว่าจะเป็นการป้อนเสริมนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่อาหารลูกป้อนไปนั่นเองนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหม ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน การที่จะชงอาหารลูกป้อนนี้ผมจะใช้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะเพื่อนๆก็คือเพิ่งเอาออกจากการต้มหรือ กาน้ำร้อนนั่นเองเอาแบบร้อนๆเลยแต่การป้อนอาหารลูกป้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะอยู่ประมาณสามสิบนั่นเองไม่ใช่สามสิบประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดนั่นเองแต่ผมจะป้อนประมาณสามสิบ สามสิบสามจะไม่ป้อนร้อนจนเกินไปนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าป้อนร้อนจนเกินไปนี้ กระเพาะอาหารอาจจะทะลุได้แต่ถ้าป้อนเย็นจนเกินไปลูกป้อนของเราที่ระบบการย่อยไม่ดีก็จะไม่ย่อยอาหารเลยนะเพื่อนๆจะเป็นอันตรายต่อลูกป้อนของเรานั่นเองแต่ตอนนี้ มิดไนท์โตแล้วค่อนข้างที่จะย่อยอาหารค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ชงอาหารลูกป้อนเสร็จแล้วแต่เราจะรอให้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะ เย็นกว่านี้แล้วก็ป้อนเขานะครับผมจะให้ดูนะว่าดื้อสุดๆเลยสามตัวนี้ดื้อไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆโอ้ ดูทะเลาะกันแล้ว <laughs> จะให้ดูนะความดื้อของกินชีคซันคอนัวแล้วก็ลิงเน็ตนั่นเอง จะกินเองแล้วนะ อืม นี่ไง โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้น้องเอาไปทำอะไรเนี่ยอืม <laughs> ดื้อมากๆเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้ป้อนพวกเด็กๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะเอาเขาเข้ากรงรวมกันไว้ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมจะไปล้างถ้วยอาหารของนกแก้วนั่นเอง ทั้งถ้วยอาหารช้อนไซลิงนี้ ถ้าป้อนอาหารนกเสร็จควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ อย่าให้มันแห้งติด เพราะว่ามันจะสกปรกต่อ สกปรกแล้วเกิดเชื้อราได้ เราควรทำความสะอาดทุกครั้งที่เราป้อนอาหารเสร็จนั่นเอง ผมก็จะเอาพวกนี้เก็บไว้ในกรงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกระรอกด้วยนะ ผมเลี้ยงกระรอกไว้ด้วยไอ้นี่ก็ชื่อว่าไอ้แดงนะ เป็นกระรอกสวนดูดิเพื่อนๆ น่ารักไหม ผมเลี้ยงได้ประมาณ อ่า น่าจะเข้าสามเดือนแล้วมั้งดูดิเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยนะ ดูดิ ผมเลี้ยงได้สามเดือนแล้ว สำหรับใครที่ถามว่าถ้าวันไหนอากาศค่อนข้างที่จะชื้น หรืออากาศเย็น เราจะทำยังไง ในเมื่อเราเลี้ยงนกแล้ว เราก็ต้องดูแลเขา ถ้าเป็นอากาศเย็นหรืออากาศชื้น ผมจะทำความสะอาดกรงแบบสะอาดเอี่ยมเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเขามารวมกันเพื่อที่เราจะได้กกไฟเขานั่นเอง แต่การกกไฟนี้เราจะกกพอประมาณไม่ร้อนจนเกินไปนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เวลาเขากกไฟแล้วเขาก็จะล่าเริงแบบนี้ แต่เราก็จะจับแยกเขาในเมื่อที่เราเอากรงของหงหยกไปล้างแล้ว ถ้ากรงแห้งผมก็จะแยกเขานะ แต่ตอนนี้ให้เขาอยู่รวมกันก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งที่ผมเอาลงมาให้นิวเยียร์กินนั่นเองดูดิ ยังติดปากอยู่เลย จอมดื้อของบ้านเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยดูดิ ดูความดื้อของเขา <laughs> เนี่ยเห็นไหมนู่นเห็นไหม ตัวอะไรกำลังแทะไม้อยู่นู่น <laughs> ชอบมากๆเลยไอ้อันนี้ก็ป่วนเลยนะเนี่ยฮะป่วนเลยนะตึ๊ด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  <laughs> ส่วนนั้นก็จะเป็นหงหยกของเรานั่นเอง โอ้จิกกัดเพื่อนไม่ได้นะ นี้ก็จะชอบฝรั่งมากๆเลยตึ๊ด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  สำหรับวันนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่